ครับทุกคนวันนี้ มาดูกันว่าผมจะวิ่ง ได้เท่าไหร่ครับได้กี่งาน ไลน์แมนนะครับวิ่งตอนนี้ ก็ห้าโมงกว่าละ ห้าโมงถึงสามทุ่มไปดูกันครับว่าจะได้กี่บาทครับของ ไลน์แมนครับทุกคนไป แต่ออเดอร์ที่สองจะเป็นงานแบดนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไป ส่งงานแบดออเดอร์ที่สองกันต่อไปครับ ส่งเสร็จแล้วไปรับออเดอร์ต่อไปไป แล้วทุกคน วันนี้วิ่งงานได้สิบออเดอร์ ครับ ตั้งแต่ห้าโมงเย็น ได้สิบออเดอร์ ครับ ตั้งแต่ห้าโมงเย็น ยอดก็อยู่ที่ประมาณ อาตีไปกลมๆสี่ศูนย์ศูนย์ตีไปกลมๆแล้วทุกคน ก็ พอได้อยู่ครับห้าโมงเย็นนะครับก็สำหรับวันนี้กับไลน์แมนนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าคือผมวิ่ง ผมวิ่งแถวนี้นะ มันก็จะยิงไกลๆหน่อยนะครับของไลน์แมนนะครับยิงไกลหน่อยก็เริ่มจากเทพารักษ์นะครับ ก็อ้อมไปนู้นแพร่กษานะครับแล้วก็ยิงจาก แล้วก็ยิงกลับมาครับจนไปถึงนู้นอุดมสุขจากอุดมสุขออเดอร์สุดท้ายเมื่อกี้นะครับ ผมส่งที่ อ่าซอยอะไรนะ
ลาซาน
ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
เบลิ่ง
เออส่งที่ซอยเวลิ่งนะครับทุกคน โอเคครับสรุปวันนี้ ตามนี้โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ